เอาละครับ เอาอะไร เอา เป็นยาง อะไรอ่ะ มายังไง เอา เดี๋ยว โอ้ เว็บ เอา มาไงเว็บโฆษณา อ่ะ สวัสดีครับ ผมกับช่อง Sentaing ครับ วันนี้ผมจะมาอะไร ผมตอบโปรดทำตามด้านล่างอะไร ชมโฆษณา เอามาแบบโอ้โห มาโฆษณามาทำไมอ่ะ เฮ้ย เว็บอัปเดต อ่ะ โอเคฮะ <coughs> ก็ไม่รู้ว่าพี่แกเนี่ย อัปเดตเว็บอะไรไม่รู้หาเหวอะไรฮะ เรามาดูแข่ง Battle Idol ฝั่งหญิงกันแล้วนะครับ ว่าไอดอลคนไหนเนี่ย แม่งชิบหายกันน่าดูนะครับ ก็โอ้โหเรียกว่า โอ้โหอลังการนาสร้างมาก ว่ามีใครกันบ้างฮะ โอ้โหเรียกว่าชิบหายกันน่าดูนะฮะ แต่ว่าหาไอดอลหญิงมันยากนะ อ้าว โอ้ โอ้นางแบบมึงมาแบบ โอ้โห อลังการกดปุ่มสีเขียวกันได้หน่อยนะครับ ผมว่าให้เราเล่น 32 ทีมครับ เอาเริ่มกันเลยครับ กับ อะไร โซฮเยคิมกับไอตัว kimtaeri อ้าว คนนี้นี่เลยครับ โอเคฮะ คนต่อมาคือโกยุนจองกับจือวี่ทเวลนะฮะ ผมซึ่งขอเลือกจือวี่ไปก่อนนะฮะ โอ้คนนี้ คนต่อมาฮะคือฮอนฮยูจุนลีกับ อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันฮะ คนต่อมาฮะก็คือ คนต่อมาคือรยูจินจากอิจี้ฮะ ซึ่งขอเลือกรยูจินก่อน โอ้โห คนนี้ไม่ธรรมดาฮะ คนต่อมาฮะคือชองฮาตัวร้ายประจำหลักนะฮะ กับซองจีฮโยฮะ ซึ่งคนนี้โอ้โหเป็นแม่แล้วชิบหายกันน่าดูนะฮะ คนต่อมาคือจีอูฮะ โอ้โห คนนี้ฮะ สุดยอดเหลือเกินฮะ โอ้โห ชิบหายแล้วคนต่อมาคือโอ้มินนายมิว โอ้โหแกนี่ปาร์คฮาซอนมินฮาปาร์คโอ้โหตอนนี้เขาเป็นแม่แกเรียบร้อยนะฮะ คนต่อมาครับคือซูจินจากวิกลี่ฮะ อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะฮะ เอาซูจินไปUR จากโอ้ my god โอ้ ตอนนี้ได้ข่าวว่าเป็นเพลงใหม่ของ UR กับเพลงมีชื่อว่าอะไรนะจำไม่ผิดนะฮะ ซึ่งเพลงของเขามีชื่อว่าRooftop นะฮะ ซึ่งคนนี้ปล่อยเพลงมาแม่งชิบหายกันน่าดูฮะ เอาไปเลยครับ คนต่อมาฮะคือซูจีฮะกับซอจีฮงฮะ ขอเลือกซูจีฮะ คนต่อมาฮะคือซอฮยอนจาก AOA ฮะ ซึ่งเขาอดีตวงไปแล้วฮะ โอ้ผู้ประกาศข่าวบ้าบอเลย <laughs> คนต่อมาฮะคือซอจิยูจูฮะ จางนาราฮะเอายูจูไปก่อนแล้วกันนะฮะ คนต่อมาฮะ เอาอีกแล้วอูกิกับอีจุมยองนะฮะโอ้ยชื่อจุมยองฮะขออภัยฮะขอเลือกอูกิบ้าบอคอแตกกันก่อนนะฮะคนต่อมาฮะคือซูบินกับฮยอนจินซอนะฮะผมขอเลือกแชซูบินนะฮะคนต่อมาคือชินเยอึนกับไอชอนยุนแจฮะผมขอเลือกชอนยุนแจไปก่อนนะฮะคนต่อมาคือเซอึนจากสเตซีฮะอ้าวแล้วก็มียุนด้วยอ้าวเดียววงเดียวกันเอาคนเดียวกันแล้วเลือกไหนขอเลือกยุนไปก่อนแล้วกันครับคนต่อมาคืออูกิเรียบร้อยนะฮะอูกิเขาขี้แตกฮะยุนสเตซีไม่แพ้ชาติใดในโลกฮะคนนี้ฮะคนต่อมาฮะคือซอนยุนแจฮะคนต่อมาฮะก็คือ UR ฮะพี่แกสุดยอดแล้วฮะคนต่อมาฮะคือจือวี่อ้าวงี้เลือกไม่ถูกสิว่าใครอ่ะขอเลือกคิวอาบน้ำจือวี่แล้วกันนะฮะคนต่อมาก็คือรยูจินจากอิจี้ฮะแต่ว่าพี่แกเนี่ยโดนฮยอนจูอีฮะเรียบร้อยนะฮะคนต่อมาฮะคือจีอูจากเอ็นมิกซ์ครับผมซึ่งพี่แกไม่ธรรมดาฮะเอาอีกแล้วคนนี้คนต่อมาก็คือคิมแทรีฮะซึ่งพี่แกเนี่ยโอ้โหเป็นนักแสดงฝีมือดีหน้าอ้วน <laughs> หน้าอ้วนอะไร <laughs> อ่ะฮะคนต่อมาฮะคือรอบนี้ฮะคือ GO N Mix แต่ว่าพี่แกสู้คิมแทรีไม่ได้ผมบอกก่อนต่อมาฮะ UR จาก Oh My Girl แต่ว่ามันค่ายเดียวกันฮะแต่ว่าแต่ละคนเนี่ยเลือกไม่ถูกฮะว่าคนไหนฮะขอเลือกยุนไปก่อนแล้วกันครับโอ้โหคนนี้ไม่ธรรมดาฮะอูกิยอจาไอดอลแซงเรียบร้อยนะผมไอ้บ้าเนี่ย <laughs> จุยทไว้ฮะคิมอาบน้ำนะฮะผมซึ่งคนต่อมาคิมทารีสู้ไม่ได้ฮะบอกก่อนคนต่อมาอีกโอ้โหนี่เรื่องไม่ถูกระหว่างยุนสเตซีกับจืออี้ทไว้ฮะซึ่งบอกก่อนนะฮะว่าสองคนนี้ไม่ธรรมดาฮะขอเลือกยุนไปก่อนครับซึ่งคนต่อมาฮะคือนะฮะระหว่างคิมแทรีเอ้าอะไรโฆษณาเอาอีกแล้วทุกทีเลยมีโฆษณาบ้าบออะไรไม่รู้ฮะรีอัปเดตอ่ะระหว่างยุนสเตซีกับคิมแทรีขอเลือกคิมแทรีก่อนนะครับโอเคครับผมโอ้โหเรียกว่านักแสดงฮะคลิปนี้มีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันได้สำหรับวันนี้ก็ขอลาตัวเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายโชคดีกันนะครับ